โรงเรียนบ้านหนองซ้ำซาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ตำบลหนองซ้ำซาก อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี มีนางวิไลวรรณสงพอ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน จากหลักฐานอ้างอิงทางประวัติศาสตร์ โฉนดที่ดินหนองซ้ำซากมีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี ตำบลหนองซ้ำซาก เดิมชื่อตำบลหนองซ้ำซาก ซึ่งประมาณร้อยปีที่ผ่านมานั้น เคยเป็นตำบลที่อยู่ในเขตปกครองของอำเภอบางปะสร้อยจังหวัดชลบุรี และตำบลหนองซ้ำซากยังมีอารยธรรม ประเพณี วัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และสถานที่สำคัญที่เก่าแก่ ที่ได้ถ่ายทอดความรู้ต่างๆมาสู่ลูกหลานในปัจจุบัน หนึ่งในนั้นคือต้นโพใหญ่ หนึ่งร้อย ปี จากการเล่าขานต่อกันมาของผู้เฒ่าผู้แก่ ท่านได้บอกว่าต้นโพใหญ่ต้นนี้ หรือคนในตำบลหนองซ้ำซากให้ชื่อว่าต้นศรีมหาโพธิ์ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นมานานกว่า หนึ่งร้อย ปีมาแล้ว เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เคารพสักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคล และเป็นกำลังใจในการดำรงชีวิตของคนทั่วไป ประวัติความเป็นมาของต้นโพไม่ได้มีการบันทึกไว้เป็นหลักฐาน ประวัติที่ได้มานี้เป็นจากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ที่ได้ถ่ายทอดกันต่อมา เมื่อสมัยผู้เฒ่าผู้แก่ยังเด็ก หรือประมาณ เจ็ดสิบ ปีที่แล้วได้กล่าวว่า สมัยโบราณนั้นต้นโพใหญ่ หนึ่งร้อย ปี ใช้เป็นที่พักของชาวไร่ชาวนา ที่ลากเกวียนผ่านมาและแวะพักผ่อน ก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังท่าเกวียนที่ชลบุรี ใครที่คิดจะโค่นทำลายหรือตัดกิ่งต้นโพทิ้งโดยไม่บอกกล่าว ก็จะมีอันเป็นไปทุกครั้ง แม้แต่จะดูถูกหรือลองดีก็ยังไม่ได้ ต่อมารุ่นลูกหลานได้มีการรวมกันตั้งศาลพระภูมิขึ้น เพื่อให้เป็นที่สถิตของเหล่าเทพาอารักษ์ทั้งหลาย เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง
แบบ Active Learning
โดยจากการศึกษาต้นโพใหญ่ หนึ่งร้อย ปี แล้วได้นำมาบูรณาการในกิจกรรมของแต่ละวิชา เช่น วิชาประวัติศาสตร์ที่นำมาบูรณาการกับวิชาศิลปะ นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องประวัติความเป็นมาต้นโพใหญ่ หนึ่งร้อย ปี และได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดองค์ประกอบงานศิลปะของภาพ โดยนักเรียนนำข้อมูลที่ได้รับมาสร้างองค์ความรู้ การถอดบทเรียน นำเสนอ อภิปรายร่วมกัน และกิจกรรมเดินทางไกลลูกเสือเนตรนารี ได้เชิญคุณลุงนึกชัยเทศสวัสดิ์ ซึ่งเป็นผู้ดูแลต้นโพใหญ่ หนึ่งร้อย ปี เป็นวิทยากรประจำฐานในการให้ความรู้กับนักเรียน และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลกับนักเรียน จะเห็นได้ว่าการสร้างสำนึกรักถิ่นเราเกิดด้วยวิธีการง่าย ที่สามารถสอดแทรกได้ในการจัดการการเรียนการสอน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลที่ได้รับโดยตรง
แบบ แอคทีฟเลิร์นนิ่ง
รวมถึงประสบการณ์ที่ได้ลงมือทำ
การที่คุณครูพาหนูเนี่ยไปเที่ยวต้นโพธิ์หนึ่งร้อยปี หนูมีความรู้สึกยังไงบ้างคะได้ออกไปเรียนนอกสถานที่
หนูรู้สึกสนุกมาก ได้เปลี่ยนบรรยากาศการเรียนจากในห้องเรียน จากอะไรเดิมๆ ไปเห็นอะไรแปลกใหม่ และเห็นสถานที่จริง ทำให้หนูเข้าใจในบทเรียนมากขึ้นค่ะ
อยากไปเรียนอีกไหม
อยาก
ถ้าครูพาไปสถานที่อื่นไปไหมคะ
ผมได้รู้ว่าตำบลหนองซ้ำซากชื่อนี้มีประวัติความเป็นมา และต้นโพร้อยปีนี้มีประวัติที่น่าสนใจ และมีความสำคัญกับชุมชน ผมอยากไปเรียนนอกสถานที่ของชุมชนแบบนี้บ่อยๆครับ
พอผมได้ไปเรียนรู้ที่ต้นโพหนึ่งร้อยปีทำให้ผมรู้สึกมีสำนึกรักบ้านเกิดของผม ผมรู้สึกว่าผมอยากอนุรักษ์และรักษาต้นโพต้นนี้ให้อยู่กับผมและชุมชนแบบนี้นานๆ
เธอรู้สึกยังไงบ้างที่คุณครูพาเธอไปเรียนรู้อยู่ต้นโพร้อยปี
เราชอบที่ได้ออกไปเรียนรู้แบบนี้ ได้ไปศึกษาจากสถานที่จริง ได้ลงมือปฏิบัติจริง ทำให้เข้าใจมากกว่าการเรียนแต่ในหนังสือหรือดูวิดีโอ เราอยากให้ครูพาเราไปศึกษาเรียนรู้ในแหล่งอื่นของชุมชนอีกค่ะ
แล้วเธอล่ะรู้สึกอย่างไร
เรารู้สึกตื่นเต้นเพราะเพิ่งรู้ว่าต้นโพที่เราขี่จักรยานผ่านทุกวันก่อนมาโรงเรียน เป็นต้นโพที่มีความสำคัญสำหรับชุมชน และเป็นตำนานที่เราหรือพ่อกับแม่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าสำคัญกับชุมชนแค่ไหน
ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของการเรียนรู้เพื่อสร้างสำนึกรักถิ่นเราให้กับนักเรียนได้เป็นอย่างดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนถามก่อน เปลี่ยนคำว่าผมเป็นเรานะ หนึ่งสองสาม